สวัสดีพี่น้องสวัสดีเฮียมยงเที่ยงพี่น้องพบพ่อกับซองเบาประเทศไับพี่น้องลูกไส้มาเผาป่าพี่น้องสองไมหน้องตึ้งแหพี่น้องไอหน้องพี่น้องไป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 ไายบายสองไอ่น้องสองไมหน้องคู่แพรพี่น้องตึกแห่ได้น้องเด็กพี่น้องน้องประบุนพี่น้อง ได้แล้วปลานะพี่น้องเอ้ยบ่าเดียว2ตวปลาน้ํามดเนาะมันง่ายลาอเห็นเฮาเห็นปลาอใหญ่พี่น้องแต่ว่าบ่ได้มันมันิตมมันอยู่ฝุ้นเนาะแม่น้ําใสๆพี่น้องน้ําตนี่พี่น้องปลานะปลานนจันปลานนจันปีนี้มันคือใหญ่แท้บ่มันแม่นอยู่ปีนี้ปลาายนะปลากายปีนี้สิแฮง2แล้วพี่น้องเอ้ยปลานะปลานนจันใหญ่ไว้เลยเนาะ มองนี่ะารักกินน่ารักตึกกินพี่นองเไ้ยเจ้าของ้่งนปอยู่โอ้น้องอ้น้องอ้เลยคุ้มมองไล่เติบลังเงินลเนเดี๋ยวเอาบุกคันป่าเนี่ยอื่นบอาเลยถ้าได้ป่าข้อหญ่พ่อมาเลย อาพวกปลายังในอื่นบ่อไยะอาแต่ปาเอาง่นะป่าปลาเขาใาวนงหน่อนะแมนป่าปลาง่า่กว่างัวดีป่าเขาง่าปงงวงวนีเนาะโใช่โตโชคเเบิงเป็นวัดพี่น้องลูกชายเป็นวัดสมื่นวันนี่ก็บบริษัทคลิปมือพี่น้องลูกชายเป็นวัดกบบริษัท มันมีกระจายจะถ่ายพี่น้องเรื่องปกติเรื่องก็ปกติของเพื่อนเป็นวัดพี่น้อยบอกเรามีจะกระจายถ่ายมันมีคลิปถ่ายพี่น้องจะถ่ายยังถ่ายเต็มเดิมเพราะเพื่อนกับเบิ้งอีกเอาขอยหญ่มาเลยนานเอาขอย้ายอะไรปลาได้ช่องตัวนี้โอ้ ป่าน่ปล so, so yeah, right ูกต huh? ้นวิ่ใช่หปล่าป่าบุญใหญ่ต้นอันนี้มันกินพุ่นใช่ไหมขาวไกนนนป่าคอใหญ่ที่ส่ง่น่นจันนี่ก็ยงใหญ่แท้เนาะมันก็มีแต่ตัวใหญ่ๆแญ่เ่าน่นจันนี่เนาะใหญ่อะไรเนาะเอ้สามาตัวก็เป็นโลเป็นจักพ่อมาต้องอะไรไปนั่นเออพ่อพ่อแล้ว สองซีตัวลรเด้พี่น้องเอ้ปลาน้านจันนี่พี่น้องบออบแต่นะอมาพี่คูนั่งยามานี่ปอมากะเรีย้าิ ไปส <inequ ity S 3> ่คูพี่น้องปลาอันี้ต้องต้องก่อยกินเนาะป้าสี่ตัว่นาะพอแล้วชูปลาพอแล้วพอแลมันลายเลยปลาอญงเด้อพอเด้อลายเลยเราจะคล้องเราเสให้าเให้หัวเราจะคล้องเายสให้ปลาคอปลาดุกเกา เขากะตันะไปนินเท่ากัตูนะมอบอวมันคือใหญ่แท้เนาะบอลุยป่าปีนีบอวคือใหญ่แท้ปีเลี่นนี่บอลมันคือใหญ่เนาะตัวนั้นจัดนะแป่นป่าปีแลี่นปีเลี่ยจ้ะน้าบริแห่งเด้อป่าปีเลี่ลงเรือมาอยู่ทถวนี้ป่าเขาใหญ่นะ บอถ้ามันคนอนั่นตึกไปมดไม่เห็นว่าป่าข่อยใหญ่เจ้าป่านั่นจันจักลายชาจะเห็นนะเหยียบวงกี้นี้เ่าขงป่ารเขาเล่ะป่าอยหญ่ตอเนินนะโอ้ไปตึกไปเรื่อยใช่ไหมวันบมันคไปทั้งคุนมาแล้วมันอยู่น้ำเลิกเนาะป่ายนี่มันบ่ยู่น้ำตื้นป่าข่อใหญ่ สี่โตกับว่าโล่หนึ่งแล้วป่านะเป็นโล่แล้วไงเถื่อนอยู่หันหลัะบอกเขาไงนะเอางงมันจะได้มาหรอกแม่เจ้านั่นเอาเราขึ้นรถเพื่อเราฉีเข้าฉีกอันนั่นอีกขามาทางน้องค่ายเพื่อชิน อยู่ในเวียงจันเพิ่นลสิลงมาไล้มือเติบกาันฝานัจันเมาพ่อพอแต่เมาอาจีนอาทีเมาอาที่เออป่ะอาเคียงหนาไปปอาเคียงหนารถไปป้งกินป่าธรรงศาเอาลดป่าธร้มศา sẽ làm như theo khe mà chắc vào lui cho chặt cả nước vào kho này phơ phăng phơ phăng với lộn poi poi bỏ được phía nào và thu và thu bỏ được phía nào thôi vậy ấm con nếu phía nào cứ và thu bao và thu được phía nào và chín có lợi và thu và chín như lao แต่ว่าอยู่ไทยจะเกินไนป่ะยังปะจีนบุรีปะุมราชธานีโทนร้านชายกับตลกไปนั่นเลยพี่น้องปะจีนบุรีกับ่ะแม่นยอปะจีนบุรีปะุมราชธานีปะแอ้ปะจีนบุรีบ่กขบนราชธานีปะจีนบุรีจังหวัดเขาเจ้าจุฬาบุรีจังหวัดอันนั้นนะบ่านเานี่ยแข็งเนาะ บรรดดแข้งจนแกเี่แข้งจะมาซักพอเสื่อเนาะโอ้นี่น่ฝากขอน่อยเอาพี่น้องลุงนองพี่น้องเลยไว้นาวบ่สันไ่พี่น้องลานทรายสันญ่รออีกสองสามมือแม่เพิ่นก็มาตางออกมาแต่ต่างประเทศพี่น้องเลยแม่เพิ่นกำลังขามาตอนนี้หลุกทรายก็ลาลาไปเที่ยวฮ่องกงลุงทราย เจ้าเพิ่นเห็นแม่พเมพิ่นแล้วบ่เห็นต่อไหนเห,ห็นแต่ในิฮูเฮ้ยเจ้าโันปีหนึ่งบ่จ้านะไอ้ลูกเลยปีนหนึ่งบ่ปีปลายลูกนะไอ้ไอ้ซิงปีสองปีเนาะสมบักโชคแล้วเนาะสมบักโชคแล้วก็ปีปลาย เจ้าิ baptism, response, ีไฮเลยเจ้าสิหัวแม่จะมาเอ็นหนานี่หัวหัวบ่หัวมีน้ำตาหัวมีน้ตาอพี่น้องโอ้คีบะไอตึ้งอะไรอ้ลูกชายพี่้องสายบงไอลุยตึกแฮพี่น้องเอต้นแฮหลับพ่นแม่พันมามื้อกี้พ่นมาลงมาตึกแฮตอนหับแม่พ่น แม่พันบัมาสัมมามาทนหอนดอกไอ้แพ้วลงมาเลยตึกเลยตึกให้ไอ้เพล่นักผ่านแล้วตเอยน่ตื้ไอ้แพวมาเลยึ้ได้ก็แบบมันดักว่ามันมีกี่ตัว ปลาเปน,เนไหนได้ีออเเทงอย่มัปลาปนมันมันออกน้ำมาเลยชงฝนตกเลยเนาะฝนตกนนมันออกออกลายหนึ่งครับเสือกรบใส่ก้ามเป็นมัดเป็นมัดพี่น้องได้บ่ปอดมันลูก้านะปอ ี่มันสีมุนแค่นี่ปล่าบทีนี่มาสานจีบกับคนนึกเต้นทำหนนี่นีนี่นีวางฝาหั่อหอนเนคเลือ่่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 ่ ปลาดุกกระลงปลายังบ่านโอ้ยผมแม่งัะลังนะยันปลานั่จัดปลายังย่กลังนะโอ้พอคอไปพแล้วตึกไปเรื่อยๆ่ ตึไกไว้ตะพังนะนี่พี่น้องแต่ฮะเดี๋ยวมาหาตัวพี่น้องนี่ตัวใหญ่ๆพี่น้องตีพาวเพียงตานี้พี่น้องถัดติดต่อยู่ลุงกระเละก็เซ่เได้พี่น้องพอกันคิดงานสบาย